อุ้ยแม่มะม่วงลูกสวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ผลไม้สวยมากเลยอ่ะ เธอจะกินเลยหรือเปล่าแม่
ไม่กินเลยค่ะซื้อไปถวายค่ะ
มันจะเละนะ
เราจะขนขึ้น
คืนนี้
หิ้วไปเลยเหรอเราจะหิ้วตอนหิ้วไปอะนะ
แต่หิ้วไปมันจะเละนะ
ห่อไปไม่เละหรอก
อุ้ยร้านเมื่อกี้ลืมถามว่าใครเอาบ้างเสียระบบเนาะ
มีความเหมือนตลาดในห้างอยู่เหมือนกันเนาะ
ในตลาด feel แบบว่า
เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตในห้าง
นี่ไงขนม
อุ๊ย ขนม
เคียวเล่นอันนี้ไว้เคียวเล่น
ขนม
สวัสดีค่ะโอ้ยโมทกะลาดู
อ๋อ อันนี้ขนมไหว้นี่โมทากะใช่
เอาไว้ไหว้อะ
พอดีเลยเนี่ยฉันจะซื้อมะม่วงถวายพระพิฆเนศพอดีเลยนี่โมทกะลาดูเหรอ แล้วทำไมเทอมนี้เธอมีอันเดียวอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
อ้าวไม่มีอีกแล้วเหรอเนี่ยถ้ามี100 กล่องจะซื้อ100 กล่องเลยนะ
ขนขึ้นมาได้นะหยิบออกมาข้างอยู่ข้างใต้
เอาเหรอ
มีครับ
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้หนึ่งก่อน
ผักเยอะเนาะ
เอ้ยเอามีข้างในอีกนั้นอ่ะ
แม่
โอ้มีอ๋อ
อืม
เราซื้ออย่างเดียวไม่คุยอะไรเลยเหรอ
อันนู้นโซนของสด
เออแม่สวัสดีค่ะ
อย่างงี้ป้าสวัสดีค่ะ
แม่แล้วทองที่แม่ใส่กี่บาทน่ะ
ปลอมค่ะ
ไม่จริงแล้วแม่หนูไม่เชื่อหรอก
อ๋อ
เจ๊เปิดเพลงอยู่เหรอ เอาหรอ
ไม่ใช่เสียงจากเพลงจากแม่ของแม่
เสียงโทรศัพท์แม่
เขาเปิดเพลง
แบงค์ใส่ร้ายฉันอีกแล้ว
ขอโทษสายใครของใคร
เนี่ยทีมงานชอบแกล้งหนูอ่ะแม่
เป็นไรแย่กันเล่นสนุกดี
อ๋อแย่กันเล่น
รายการเราสนุกนี่
แย่กันเล่นแย่ด้วยอะไรด้วยไม้ไหมแย่ด้วยไม้
ใช่ไหม
แย่แม่ด้วยได้ไหม
เขาเจ็บไม่เจ็บ
มีลูกค้าประจำไหม
ไม่เรื่อยๆ
อ๋อเรื่อยๆ
หนูนี่แหละมาเที่ยวเขาก็มาแวะกัน
หรอคนนักท่องเที่ยวมาซื้อไปเหรอ
สูตรนี้ไปใช้กับผู้ชายได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเขามาเขาไม่เจอเราเขาเสียใจเราต้องมารอเขาก่อน
นั่นแล้ว
หรอที่ท่าน้ำอย่างเงี้ยหรอ
นั่นแหละ
ข้างรักเกินไปเป้า
แต่ผักสวยมาก
เออผักสวย
ขอบคุณค่ะ
แกผักแพรแบบน่ากินมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ผักสวยมากนี่เอาไปผัด
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ที่มันเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆสวัสดีค่ะ
คุณแม่อ่านอะไรอ่ะบทสวดมนต์หรอ
สวดมนต์
อุ้ยจริงปะเนี่ย
น่ารัก
หรอ ดีจังเลย
ระหว่างร้อยก็สวดมนต์เหรอแม่
ก็สวดไปเนี่ยก็สวดไป
หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะคุณแม่สวดบทไหนบ้าง
อ๋อก็สวดพาหุงปกตินี่แหละ
เหมือนกันใช่ไหมหนูก็ชอบสวดมนต์
อ๋อ
พาหุงธรรมจักรอะไรอย่างเงี้ย
นี่อุ้ยเมื่อกี้สวดถึงบทแผ่เมตตาเหรอแม่แล้วหนูก็มาเลย
ใช่
ก็มารับเลย
ใช่
แปลว่ามารับ
ทันที
มาทันทีเลยอู้
เลย คอแห้งใช่ไหมล่ะรู้เลยเนี่ย
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ใช่อุ้ย
ลองเดาลองเดา
เห็นใน
ลองทายไหมคะ
ทีวีแต่จำชื่อไม่
หนูชื่อ
ลองดึงจากบทสวดมนต์มา
อิทังเมหรือว่ามาตาปิตุนังคะชื่อหนู
โอ้โห
น่าจะชื่ออะไร
มาตาลาดาเหรอ
แม่บอกชื่อโหนตุ
มาตาลดา
โหนตุโอ้ยแม่ขอบคุณนะคะโอ้ยอยากได้บทสวดมนต์
ค่ะ
อุ้ยเอ็มร้อยปั่น
บ้าง แม่อันนี้ 100% เมา
อีปั่นหนึ่ง
ก็คงมีผสมเล็กน้อยอ่ะ
พอรับมาใช่ไหมคะ
รับมาค่ะ
รับมา
ไม่ได้ว่าคันเอง
ถ้าเป็นของเราเราจะตอบว่า 100% ไหมแม่
ไม่ตอบอ่ะ
ไม่ตอบด้วยโอ้ย
ไม่หวานมากละกันเนาะ
ค่ะ
ปกติถ้าหวานกี่ช้อนคะ
2 ช้อนครึ่ง
2 ช้อนครึ่งถ้าไม่หวานเท่าไหร่คะ
เอา สักช้อนครึ่งพอละ
อ่ะลอง
ช้อนครึ่งอ่ะ
2 ช้อนละกัน
อ่ะ
อุ้ยช้อนครึ่งเยอะอยู่นะแม่
โอ้โห
แต่มันมีน้ำแข็งอีกไง
เอ
อ๋อ
อ
มันมีน้ำแข็งมันละลาย
ใช่อ่ะสองช้อนสองช้อน
แม่ 2 ช้อน
ช้อนครึ่ง
อ่ะสองช้อน
2 ช้อนเหรอ
โอเค
กินทั้งที่ก็กินให้มันหวานๆดิ
แอปทักษะออนเขากินหวานร้อย
มึงถ้ามึงจะกินในหวานๆมึงไม่ต้องถามอะไรเลย ใส่ไม่หมดเหรอแม่ที่เหลือแม่กินเองเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะใส่หมดค่ะแต่เราต้องปรุงก่อน
อ๋อ
ปรุงก่อนอันนี้อะไรคะนมข้น
อันนี้นมข้นด้วยค่ะ
ป๊า
ใส่นม
ปกติกี่ช้อนคะ
สามแค่นั้นละค่ะ
เลิศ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 
อะไรนะ
<laughs>
แม่หนูเอาโอริโอปั่
ปั่นนมนะ
นเครื่องสิแม่
อ๋อรู้แล้วว่าปั่น
แม่จะปั่นนมทำไมเดี๋ยวหลุดบล็อกอีกนะแม่มึงรู้ป่ะเมื่อก่อนกูจะได้กินไอ้นมตาหมีนี้เมื่อไหร่
อี ตอนป่วยปีใหม่
ญาติป่วย ใครป่วยสักคน
ใช่
ทำไมเขาถึงเอานมตาหมีมาเยี่ยมวะ
ก็เพื่อสุขภาพนะเพื่อแบบว่า
กับมันเก็บได้นาน
ของเป็นกันหมดทุกภาคเลยใช่ป่ะเอานมตาหมีไปเยี่ยม
แกแล้ว แต่ก่อนน่ะนมตาหมีมันเป็นของแพงอ่ะมันเป็นของแบบราคาแพงอ่ะ
ใช่
เป็นนมที่แพง
เออใช่เราก็เลยซื้อกินเองไม่ได้เราก็เลยลอง
แล้วก็มีเหมือนยี่ห้ออยู่ยี่ห้อเดียวมั้งสมัยก่อนอะ
เออ
หนูเอาหวานปกติเลยแม่ที่แม่ทำเอามา6เลยเจ้า
สามอ่ะ สาม
แม่ขายน้ำปั่นมาตั้งแต่เริ่มเลยปะเนี่ยแม่
มาแทนเจ้าของร้านเฉย
เอาเหรออ้าว
เอา
ๆมารับจ้างเขา
มารับจ้าง
อ๋อแล้วเจ้าของ
แล้วปกติทำอะไรคะ
ปกติเย็บผ้าอยู่บ้านค่ะ
อ๋อ
เย็บผ้าเป็นงานเหรอแม่
เย็บผ้ารับปะแก้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแม่อย่างเงี้ยเศษโอริโอที่เหลืออยู่น้องเขาก็ได้ไปอะดิ
ใช่
เธอเดี๋ยวกินอาหารคาวเลย
เธอไปร้านนี้ต่อมา
แม่สวัสดีค่ะนี่คือกับข้าวหมดเลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
หนูขอเปิดดูได้ไหมคะ
เปิดเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนั้นชิ้นส้มหมก
จีนส้มหมก
กินสม ต้องไหมล่ะ
เมืองเหมือนอาหารเกาหลี
ห่อเท่าไหร่แม่
อันละ 15 ค่ะ
เลยจิ้นส้มหมก
ห่อละ55หรอ
15 บา
15 ดูเอาเลย
ท นะ
สมองอะไรจีนส้มหมก
ชิ้นส้มหมก
สมองมาแอปอ่องอ๋อ
วันนี้แอบอ้องอไม่มีค่ะ
จะเรียนแบบเนเหรอ
อันนี้อะไรคะ
ไหนอันนั้นตามมะเขือยาวค่ะ
ตำมะเขือ
ป้า
สองจานโอ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่ไงไม่ต้องหนู
อร่อย
นี่เป็นใคร นี่เป็นใคร
แกกับข้าวแม่น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
แม่เอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่ง
เอาอีกหนึ่งนะคะ
เอาเหรอ อร่อยแม่
อร่อยเนาะ
มันแบบไม่ได้แข็งเกินไปเป็นแบบ
อร่อยมาก
ปั้นๆต่อมๆกับข้าวเหนียวทุกรส
ค่ะ
รู้ใช่ไหมอันนี้มันไม่ใช่โต๊ะอาหารนะมันเขาไว้ตั้งร้านเขาอะ
ยืมก่อนยืมก่อนนะแม่ยังยืมก่อน
ค่ะได้เลยค่ะ
แม่เอาสูตรมาจากที่ไหนอ่ะแม่ทำไมมาอร่อย
ปาด
สูตรเองค่ะทำ
ก็คือเป็นสูตรที่เราทำกินอยู่แล้ว
มันอร่อย
อร่อยมาก
อย่างนี้เหรอ
ค่ะชิมเลย
เมื่ อกี้ไปกินข้าวซอยมาถ้ายังไม่กินข้าวซอยมาจะเหมาตรงนี้หมดเลย
อ๋อ ไปกินข้าวซอยที่ไหนคะ
ป้าปุ๊ค่ะอีกนู่นแม่อ่อน
แม่อ่อน
เจ้า
แม่แล้วคือมันเหมือนละลายในปากแม่มันไม่ได้แข็งแข็ง
เออ
มันไม่
อ่ะ
ค่ะ
แข็ง
ไม่แล้วข้าวเหนียวคือร้อนๆเลยอ่ะ
มันมีหมูสับแล้วก็มีหนังด้วย
เอ๊ะมึงแต่เราก็เคยเจอจิ้นส้มบ่อยทำไมมันไม่ได้แบบ
มันไม่ฉ่ำเหมือนเนาะมัน
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันแข็งใช่ไหม
ที่อื่นอย่าแข็งใช่
อันนี้แม่เขาทำจินส้มเองไงเธอ
เอ๊ะ ว่าหมดแหละ อร่อยกว่าร้านอาหารดังๆ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยกว่าร้านดังๆใช่อร่อย
เลยแม่พูดให้ฟังจริง
ละลายในปากของจริงแม่พูดเร็ว
กว่าร้านดัง
ข้าวเหนียวก็นุ่มใช่ไหม
อนุโห
ร้านแม่อะไรร้านแม่อะไร
ฮะนานาอาหารเหนือค่ะ
ๆนานา
นานาอาหารเหนือตลาดเจริญเจริญ
ตลาดเจริญเจริญค่ะ
ขายที่เดียว
ขายที่นี่ค่ะ
ไม่แล้วก็วันนี้ถ้ามีคนมาซื้อจิ้นส้มคือหมดแล้วนะคะ
ค่ะข้าวเหนียวพอไหม
คน ข้าวเหนียวอร่อยมากแม่
ข้าวเหนียวก็
เหมือน
ข้าว
นุ่มใช่
กันค่ะแม่
เหนียวดีมากเลยค่ะ
ไหม
ได้
แล้วนี่ขนาดกินอันนี้มาแล้วนะข้าวซอยคนละถ้วย แล้วข้าวซอยใหญ่นะ
มึงอี
มึง
จิ้นส้มหมกอร่อยมาก
ไปรอบนึงแล้ว เริ่มกินข้าวกลางวันกันใหม่นะ ไม่นับข้าวซอยเมื่อกี้ปะ
จะกินจีนอีกไหม
เอาลองตำขนุน
ฉันว่า
อุ้ยแม่มันจะดีเหรอคะ
ยำจิ้นไก่ต้องอร่อย
ฉันจะกินให้หมดเพราะว่าฉันไม่อยากให้ร้านนี้แมสเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นมาชิมแล้วก็อร่อยมาก
เอาชิมตำขนุนด้วยชิมตำขนุน
หลานชิมตำขนุน
นั่งเลยมา
คนเหนือเขากินตำขนุนกันปีใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แม่อีนอ
ใช่วันที่ 16
สงกรานต์
โอ้ นานาโอมากาเสะแม่
ใช่ไหม มันจะนัว
มึงอร่อยมาก
แม่หนูเหมาจิ้นหมกส้มจิ้นส้มหมกหมดแล้วเนี่ยแม่อร่อยมากแม่เป็นลูกค้าประจำเหรอคะ
หมดแล้ว
ใช
โอ่้
อร่อยเนอะร้านนี้อร่อย
ยคือ
อย่าง
เอางี้แม่
จริงคิดดูขนาดข้าวเหนียวยังอร่อยคิดแล้วกัน
ลองดูสิ อันไหนที่แม่คิดว่าทำแล้วอร่อยน้อยสุดมั่ง
อร่อยพอๆกันนั่นแหละ
ไม่มีเลย
ว้ายมากินได้มากินก่อนนี้
แกงโฮ
แม่
แกะสิ
แม่บอกว่าแม่ช่วยทำกับแฟนนี่คือช่วยกันยังไงคะ
แคบหมู
ช่วยกันสอง
ทำคนละอย่างหรือว่า
ใช่ แม่จะทำตำขนุนแฟนก็ทำลาบทำอะไรพวกนี้
อ๋อแบ่งกันไป
ใครทำจีน
ใช่ค่ะ
ใครถนัดอะไร
แม่เก็บตังค์อย่างเดียวอีกละ
อ๋อ
ใครเป็นคนทำจีนแม่
ฮะ
ใครเป็นคนทำจีน
แม่เอง
โอ้ยเลิศน่ะ
เอาให้หนูเหรอ
เขาขาย
อ๋อ
มึงอีก็ขอบคุณแม่ล้ำน้ำปั่นเหมือนกันนะ
นึกว่าจะให้กินแก้ม
คือถ้าเราไม่คุยกับ
แก้มก็ได้เอล
แม่น้ำร้านปั่นไปเรื่อยๆอ่ะแม่ก็ยัง
ไม่ได้เปิดร้าน
พอแม่ยังไม่ตอนมาแม่ร้านยังไม่มีอะไรเลย
เราจะได้กิน
มึง
คล่องคอมาก
ร้านแม่เละแล้วเนี่ยกูว่าเดี๋ยวแม่เราไปแม่จัดใหม่อีกรอบนึง
จริง จริง เขาต้องเริ่มจัดร้านใหม่เนี่ย เขาเรียกยำจิ้นไก่
มีคำอะไรที่มีคำว่าจินเนี่ยมันจะอร่อย
ยำจิ้นไก่แต่ว่ามันจะเหมือนต้มๆหน่อยมันจะมีความแบบน้ำเยอะนิดนึงแบบ
เหมือนหม่าล่าแบบ
นี่
ตระกูลใกล้ๆกัน
อร่อย
ร้านแม่ก็อร่อยนะ
ตอนแรกลงมาแบบเหงาๆเนาะเพราะว่าอ่ะกินข้าวมาแล้วหนึ่ง
ใช่
ก็เหมือนกับว่าอ่ะกินแค่ของหวานอย่างนี้
ไม่ใช่
นี่ของหวาน
แต่นี้อยากจะบอกว่าทุกร้าน โดนใจกูหมดตั้งแต่ร้านปลาต้องโกมาเจอร้านมะม่วงมึงรู้ป่ะนี่วางเลยว่ากะจะซื้อมะม่วงผลสีแบบเหลืองทองกลับไปไหว้พระพิฆเนศแล้วเจอแล้วมาเจอขนมโมทกะลาดูอีก
จริง อ่า ครบทุกอย่างทุกสิ่ง
แล้วโอริโอนี่อร่อยอีกแล้วนี่ยังไง
ลิ้นไก่อีก
เดี๋ยว ขอเรียกเพื่อนกินข้าวเหรอ
นานาอะไรมีนานานาอะไรนะแม่
นานาอาหารเหนือ
นานาอาหารเหนือแล้วฉันน่ะอยากกินแหนมมันจะแบบสักพักนึงแล้วไง พอเขาห้ามปุ๊บแล้วอยากยิ่งห้ามยิ่งอยากอ่ะ
มึงเคยไปห้างมาเวลาเจอของที่ชอบอะแต่ไม่อยากซื้อตอนนั้นแต่ก็ไม่อยากให้คนอื่นซื้ออะจะเอาไปซ่อนที่ลึกๆหรือว่าไปห้องสมุดอะเจอหนังสือที่จะอ่าน
อ่า แต่ยังไม่ได้ยืม
แต่ยังไม่อยากอ่านตอนนี้ยังไม่อยากแล้วก็ยังไม่อยากให้ใครยืมตอนนี้กูจะเอาไปซ่อนที่ลึกๆ แต่พอมารู้ตอนโตว่าเขาก็เช็คสต็อกทุกวันเขาก็เปลี่ยนใหม่ทุกวัน
ทุกวันเปลี่ยน กูจะเจอแต่อีพวกที่แบบยังไม่ชอบหรอกแต่พอเพื่อนชอบปุ๊บอะจะชอบขึ้นมาเลย
อุ๊ย
ก็คือแหนมเมื่อกี้ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกแหนมนี้มันย่างแล้วมันฆ่าเชื้อแล้วมันโอเค
เนาะใช่ไหมแหนมย่างเนาะเมื่อกี้ได้แหละ
อืม ใช่อ่ะ คำคมอะไรดีอ่ะตลาดเนี้ย
แม่ทำเองนะคำคมว่าแม่ทำเองนะจบ
ไม่นี่ เจอนี่ไง
แต่น้ำปั่น
ฉันเห็นแล้วฉันจะอยากใจอยากแบบแต่อีจุมเขาไปสั่งนมหมี่ป้านแล้วนี่ก็อ๋อมาละนี่ก็เห็นน้ำส้มแล้วก็แบบเกิดเป็นคำถามมันเนาะแม่เนาะเข้าใจไหม
เออ
มันแบบอยากกินน้ำส้มสดไงแต่ว่าเวลาเจอมันชอบบอกว่าน้ำส้มสดแต่จริงๆแล้วมันไม่
แต่พอกินแล้วมัน
ก็เลยถามแม่ว่าแม่อันเนี้ยน้ำส้มแบบ
100% ไหม
100% ป่ะเนี่ยแม่ฮะ100%ไหม ปึ๊บแม่ตอบว่า
ก็คงมีผสมเล็กน้อยคือคั้นอะ 100% ไม่ได้เอาตีนทุบหรือว่าเอาตีนเหยียบอะไรเลยคั้นอะ
100%
100% แต่ว่าน้ำส้มอันเนี้ยก็คงมีผสมบ้างแหละ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แล้ว
ก็คงมีผสมบ้างอะไรนะ
ที่ถามเนี่ยก็ถามว่าทำไมแม่ดูแบบใจยังเลยบอกลูกค้าอ๋อเปล่าเขาฝากขาย
เราก็ เออ รับมา มอบตำแหน่งคำคมกระแมนะคะให้กับคุณแม่ร้านไข่น้ำไปเลยนะคะกับคำคมกระแมที่ว่า
อ่ะ
จินส้มหมก
อันนั้นของเรา
ก็คงมีผสมเล็กน้อย
เออ
เทยเที่ยวไทย